สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่วันแห่งความรักนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Realm of Valor นะครับผมหรือว่าเรียกสั้นว่า Rov Mobile moba ในคลิปที่ 2 นั่นเองนะครับผมวันนี้ก็มีการอัปเดต patch เข้ามาใหม่ด้วยนะครับก็ดูรูปลักษณ์หน้าตาเกมก็เปลี่ยนไปเยอะมากนะครับผมเหมือนในเซิร์ฟจีนเลยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมก็เล่นเซิร์ฟจีนอยู่ นี่เป็นข้อความอะไรแล้วก็สิ่งที่เข้ามาใหม่ใน patch ใหม่นี้ก็จะเป็น รูปลักษณ์เกมที่เปลี่ยนไปก็ได้อัปเดตกันนานเลยทีเดียวนะครับ อันนี้คืออะไร อ๋อ น่าจะเป็นทีมนะครับ เพราะว่าผมได้เข้าทีมไป เมื่อกี้นี้เอง อ๋อ แต้มทีมสามารถเช่าตัวละครได้ด้วย โอ้เจ๋งอะ่ะ โอเค สิ่งที่เข้ามาใหม่ก็น่าจะเป็นQuick Chat นะครับผมสามารถเปลี่ยนQuick Chat ได้นะครับผม Quick Chat โจมตีแลกเปลี่ยนป้องกัน แล้วก็เปลี่ยนคำพูดได้นะครับ แล้วก็จะมี นี่ด้วยชื่อผู้เล่น ID สามารถคัดลอก Open ID ได้ด้วยนะครับ ก็จะมีเพิ่มเติมเข้ามาอะไรอีกนะ ผม ลืมไปแล้วนะ โอเคครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวละครที่มีชื่อว่าดิวเซียนนะผมเป็นสาย stun เลยนะผมโดยส่วนตัวผมว่ามัน stun ได้ดีมากคือ stun น้ำแข็งของเขาเป็นเอกลักษณ์นะผมความชำนาญยังไม่มีนะครับตำแหน่ง mage นะครับ จุดเด่นควบคุมโอเคเพราะว่าผมยังไม่เคยเล่นเลย ก็เล่นแล้วแหละตาหนึ่งนะครับ เห็นแต่คุณผู้ชมท่านอื่นเล่นนะครับ วันนี้ผมก็จะมาลองเล่นดูเป็นครั้งที่2นะครับ จะมาเล่นในโหมด 3-3 นะครับผม โอเควันวาเลนไทน์ก็ไปเที่ยวไหนกันบ้างนะครับผมโอเคเริ่มเกมเลย ก็อย่าลืมยืดอกพกถุงในวันวาเลนไทน์นะครับ <laughs> เพราะว่าสาธารณสุขเขาแนะนำมาครับ <laughs> ถ้าใครมีคู่อยู่ก็ขอให้รักกันนานๆนะครับผมถ้าใครยังโสดอยู่ก็ ดีไปนะครับผม <laughs> ดียังไง โอเคเราจะเลือกทันไหมโอเคเลือกทันนะครับ ขอเป็น skill เพิ่มเลือดแล้วกันนะครับ โอเคกด ready เลยนะครับ quest ที่2นี่สวยมาก ตอนนี้ถ้ามันเล่นโอเคผมชอบอยู่นะ ผมว่าจะซื้ออยู่เพราะว่าผมเริ่มมีเงินละ11,000ละ โดยส่วนตัวผมเล่นอยู่ Butterfly แล้วก็ตัว fighter ตัวซันนิดใช่ป่ะ ชื่อมันอะไรไม่รู้ โอเค rune ก็เป็น rune กายภาพนะครับ เพราะว่าผมเล่นสายกายภาพ rune เวทผมยังไม่มีเลย ยังไม่ได้เซตเลยนะครับ โอเคโอเค ก็ถ้าแพ้หรือชนะยังไงเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่ที่แน่ๆ ผมว่าเปอร์เซ็นต์แพ้นะเยอะกว่า เฮ้ยไม่ใช่หรอกมั้ง มันต้องชนะดิรู้จักทีมเขาแล้วมีแท้งนะครับแล้วก็มี carry แล้วก็มี องค์ชายเจเจ carry 2ตัว mage carry ตัวนี้โหดมากเลย ไอผีเสื้อเนี่ย โอเค อะไรเนี่ยโอ้โหมาถึงออกเลยเหรอ ผมว่าแพ้แน่ๆตาเนี้ย เล่นแบบ IPK ด้วย โถแฟนซิ่ง ปะโถเอ้ยอะไรวะ ลองอีกครั้งเข้าใหม่เชื่อใหม่เชื่อใหม่ ก็ต้องขอไปในคำหยาบด้วยนะครับผมในคลิปนี้เพราะว่าเริ่มหัวร้อน <laughs> ขอไปดูอันน่ะโดนดึงเลยเหรอ อัพ skill เซียนผิดอีกน่าจะ skill 2แช่แข็งนะครับก็ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวแป๊บเดียวก็เวล2แล้ว ขอหลังป้อมแล้วกันนะครับ ดูจากเซตทีมแล้ว ดูดิ ยังไงครับยังไง skill แช่แข็งครับ แมนซิ่ง เอาพลังเวท60แล้วครับ โดนแช่แข็งเพิ่มเลือดให้ไปกลับบ้านซะ กลับบ้านสิโอ้โห First Blood เลยครับ นี่ stun ครับดึงเรียบร้อยครับจังหวะนี้แหมน่าเสียดายจริงๆโอเค เกมนี้กำลังมาแรงครับผมกำลังมาแรง ในกระแสเกม MOBA นะครับผม แต่ผมก็เล่นไม่เท่าไหร่หรอก เล่นไม่เก่งไม่ใช่ไม่เท่าไหร่ก็เล่นบ่อยอยู่นะแต่ไม่เก่งสักทีอ้าวเคลียร์ไปหนึ่งตัวแล้วครับ อ้าวค้างปะโถเอ้ย skill ติดตัวผมว่าจะเก็บตังค์ไว้ซื้อไอ้ตัวนั้นอะ ออกของเป็นไอ้เวทอะไรนะ กดดูเดี๋ยวให้โดนยิงโอเค ulti มาแล้วครับ กลับบ้านสิลูกกลับบ้านสิลูก เปิด ulti ครับ วืบนี่ประสานงานครับจังหวะนี้เรียบร้อยครับโอเคจัดไปครับแวนเฮลซิงจะรอดไหมโอ้รอดโอ้ กลับสิโดน ulti มันโอ้โหนี่ผมจะซื้อตัวนี้คือเวท100คูณลด cooldown 10% นะครับ ก็ 1,290 ใกล้ละ เพราะว่าเซตของที่ในสายเวทเนี่ยน่าจะสุดๆอยู่ที่ สมุดเวท400โจมตีแล้วก็ มีเซตไอ้นี่ด้วย ผมลองดูแล้ว แบบออกสมุดเวท6เล่มเนี่ยมันไม่แรงเท่าไหร่ครับมันต้องออกผสมกันไปนะครับ เฮ้ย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 อะไรอะเอ้ยดูดนี่ ulti ครับ โอ้โห แวนซิ่งโดน stun ครับ จะรอดไหมครับ รอดไหมไม่รอดครับโอเค shutdown ครับ โอเค ออกเวทไปครับหลังป้อมครับตอนนี้ เอ้ยเดินดึง โอ้โห ผมไม่ชอบไอ้ตัวนี้เวลามันดึงเว้ย เห็นเขามารีวิวกันเป็นสายดึงแล้วดูด สมเลยที่เขารีวิวชัดเลยครับ ค่า3ตาย1ครับเอ้ยตาย4ครับผมช่วย1ครับผม โอเค ก็ยังได้อยู่ ถึงจะเสียป้อมไปเราก็ยังสู้อยู่ครับ ตัวนี้ก็เล่นโอเคนะ ผมเล่นครั้งที่2นะครับผมครั้งที่2ของตัวนี้เพิ่งเคยเล่นเลย อันติมาเลยครับ เรียบร้อยครับเคลียร์ไป1ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอยก่อนครับเฮียโอ้โหอะไรจะสดขนาดนั้นเนี่ย เอาดิเอาดิเอาดิอันติมาอันดิเอาดิเอาดิเอาดิโอ้โห โดนดึงอีกแล้วครับพระเจ้าสตันวิ่ง จิ้งจอกของเราไม่ออกมาเลยครับตอนนี้ โอ้โหคิดจะไม่ช่วยกันเลยเหรอออกเลยเหรอ ผมเบื่อมากเลยพวกที่เข้ามาแล้วก็ออก ในคลิปนี้ต้องขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับ โอ้โหออกรองเท้าก่อนครับตอนนี้ออกของแบบมั่วๆไปก่อนอันติมาครับ สตันตามโอเคครับ จัดไปเคลียร์5แล้วครับผมตาย4ครับช่วย1โอเค ยังได้อยู่ครับ โอ้โห damage มันแรงมากเฮ้ยก็ถ้าใครอยากจะเล่นเนี่ยก็ add มาได้นะครับผม FOGUS Gamer นะครับผมตัวละครในเกมนะครับหรือว่า add Facebook เข้ามาก็ได้นะครับ จะเล่น rank เล่นอะไรด้วยกันก็ได้นะครับผมก็พอเล่นได้นะผมไม่ได้เก่งอะไร ตัวที่ผมเล่นอยู่ก็จะเป็นบัตเตอร์ไฟนะผมแล้วก็ตัว ไอ สาย fighter ที่เขาแถมมานั่นแหละ โอเคไม่พูดมากพร่ำเพรื่อนะครับเอาเลยครับ เอาดิเอาดิ ulti มา ulti มาโอ้โห เวนเฮลซิ่งของเราเวนเฮลซิ่งของเราขอโทษนะ <laughs> เราจะตายแล้ว เออช่วยหน่อยก็ดี เวนเฮลซิ่ง stun โอ้โห นี่ครับผมพลังเวท220เนี่ยถ้าบวกตัวนี้ไปด้วยก็แล้วก็สมุด 3-4 เล่มเนี่ยคือโจมตีแรงมากเลยนะ สมุดเวท400อ่ะ ออกไอตัวเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับผมแล้วก็สมุด ตัวนี้นะครับผม4เล่ม สุดยอดครับ ในสำหรับสายเวท แต่ถ้าออกเวท6เล่มเนี่ย ไม่เท่าไหร่ครับไม่แรง บางด้วยผมลองดูแล้วผมอยากรู้ไง เปิดอันติทำไมกดผิดครับพ่อแม่พี่น้องสตันไว้โอ้ ผมพูดมากเกินไปแล้วเนี่ยผมก็เลยไม่มีสมาธิเล่นนะครับตายครับตายทีนี้ โอ้ฟัก หัวร้อนหัวร้อน ร้อนทั้งตัวครับตอนนี้ โอเคครับจะตั้งใจแล้วทีนี้ คลิปนี้ก็จะยาวอยู่ ฟื้นฟูมานาพลังเวท40ตอนนี้ออกอะไรก็ออกไปก่อนครับตอนนี้ จังหวะนี้คือจังหวะ ช่วยชาติครับอันตีมาครับ มึงจะเหลือไหมตายสิ โจมตีเวท80ครับอะไรก็ออกไปก่อนครับตอนนี้ คือคลิกดู เซตออกของยังไม่ได้นะครับตอนนี้ โอ้โหดูดิขนาดคลิปมันยังตีเราจะตายเลยอะ เวท80ครับ ตอนนี้เราต้องการเมจ คือต้องการพลังโจมตีเวทให้มากที่สุดนะครับ โอเค ขอดันอีกทีโอ้โห มันแรงมากเลยตัวผีเสื้อ โดนมาสตันอีกมันอยู่ไหน เฮ้ยเนี่ยมันดึงผมอะ โอ้โหยังดีครับเมื่อกี้หลุดได้ โอ้โหอันตีผีเสื้อตายแล้วครับ จิ้งจอกถอยก่อน ผมว่ายอมแพ้ในคลิปนี้ <laughs> โอเคเราน่าจะสู้กันไปอีกสักนิดนึง อีกนิดนึง <laughs> ก็ถ้าใครอยากจะเล่นกับผมก็ ตอนนี้ผมยังไม่มีทีมผมเลเวล21นะผมก็พอเล่นได้นะครับ ก็ อยากจะเข้าทีมเก่งๆอยู่นะ <laughs> อยากจะพัฒนาฝีมือตัวเองบ้างนะครับอยากจะรู้เทคนิคเพิ่มเติมบ้างนิดหน่อยนะฮะ ก็ ถ้าใครอยากจะเล่นก็ add มาแล้วกันนะครับตอนนี้ผมแพ้ไปแล้วไม่มีใคร add มาหรอกมั้งถ้าเล่นกากขนาดนี้เนาะ โอเคครับก็ประมาณนี้ในตัวของเซียนนะครับก็เป็นตัวที่สตันน้ำแข็ง ที่โอเคมากเลยถ้าเล่นแบบเกิดเนี่ยผมว่าตัวนี้ โหดมากเพราะผมเจอที่ตัวที่โหดๆแล้วบัตเตอร์ไฟเข้าหามันไม่ได้เลยนะผมในตัวนี้ ก็เป็นตัวที่ช่วยเพื่อนคือสตันแล้วก็ ช่วยเพื่อนได้ดีมากตัวนี้ support ดีมากนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมสุขสันต์วันวาเลนไทน์แล้วกันนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ